สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับผม อัปเดตการสร้างบ้านนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับพี่น้อง หลังจากที่ไปทัวร์กรุงเทพฯมานะพี่น้องครับ ไปงานทัวร์ที่กรุงเทพฯมานะครับ ชลบุรีนะครับพี่น้อง นะครับ มาอัปเดตบ้านเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ไอ้ผู้รับเหมาเพิ่นสิเข้ามานะพี่น้อง วันนี้ผู้รับเหมาจะเข้ามาให้เลือกสีบ้านนะครับ แล้วก็ให้เฮาไปเลือกกระเบื้องปูพื้นนะครับ พาไปชม เดี๋ยวพาไปชมทีละจุดพี่น้องว่าไปถึงไสแล้ว ไปถึงไหนแล้วนะครับ บ้านใหม่โอ๊ดเยาว์ครับผม พี่น้อง บรรยากาศรอบนอกนะครับ สิเป็นทางเข้าพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นบ้านสวนนี่เลยนะครับ ทางเข้าสิเป็นนี่นะพี่น้องนะครับ เพราะว่าหน้าบ้านเฮาเพิ่น หมู่บ้านเพิ่นยังเฮ็ดคอนกรีตมายังบ่ถึงนะครับ งบคอนกรีตปีหนึ่งมันก็บ่ได้บ่ไกลเนาะ กว่าที่คอนกรีตจะมาถึงหน้าบ้านเราถึงจน แล้วก็จนสุดฮอดลาดยางเนาะ อีกโดนอยู่หลายปีอยู่พี่น้อง เราก็ยังไม่ทำทางเข้าหน้าบ้านนะครับพี่น้อง แล้วก็สวนหญ้าอิหยังตกแต่งหน้าบ้านก็ยังบ่เฮ็ดนะครับ เพราะว่าเราถมแล้วทำเลย ดินยังบ่อยู่ตัวนะครับเนาะ เดี๋ยวมันทรุด เดี๋ยวมันหยังมาใหญ่นะครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้เพิ่นก็สั่งปูนสั่งหยังเข้ามาแล้ว เตรียมปูกระเบื้องครับ ตอนนี้เจ๊เยายังเลือกกระเบื้องบ่ทันได้อยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาด้วยนะครับ เปิดฤดูกาลนะครับ ฝ้าเฟอก็แล้วแล้วนะครับ ตอนนี้มีแก้หลังคานิดหน่อยนะครับผม ช่างหลังคาเพิ่งมาแก้หลังคานิดหน่อยนะครับ นะครับ แล้วก็แก้เสาข้างหน้านิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่บันไดหน้าบ้านเสร็จแล้วนะครับ เป็นห้าขั้นนะพี่น้องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บันไดขึ้นห้องโถงเป็นห้าขั้นนะครับ ครับผม รอบบ้านก็ตอนนี้ก็ ถังโถส้วมอิหยังก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ นี่อยู่ข้างบ้านนะครับ พาดูรอบๆนี่นะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ พาชมรอบบ้านก่อนนะครับ ก่อนที่เข้าไปดูในบ้าน นี่นะครับ ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเสาโชว์ออกมานะครับพี่น้อง เสาโชว์ออกมาเพื่อรับบัวนะครับ เดี๋ยวช่างทำบัวจะเข้ามาอีกนะครับ นี่เป็นเสาโชว์ออกมานะครับ ส้วมมีสามจุดนะครับ โถส้วมนะครับ เป็นโถส้วมชั้นล่างพี่น้อง <coughs> นะครับผม <coughs> ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ อันนี้อนาคตน่าจะเป็นห้องนอนของโอ๊ดเยานะครับ ข้างบนก็จะเป็นห้องน้องมาร์คกับห้องน้องมากกี้นะครับ พี่น้อง ตอนแรกก็ เขาก็จะเป็นห้อง นั่งเล่นนั่งหยังไปก่อนนะครับ ตอนแรกๆ เขาจะไปนอนข้างบนก่อน น้องมากกี้คงยังไม่มานะครับ เพราะว่าหาคุณยายบ่ได้นะครับ ใหญ่เป็นสาวพุ่นละครับผม ห้องน้ำก็นี่นะครับผม ข้างล่าง มันมาฉาบแล้วนะครับ ครับผม ฝ้าภายในก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝ้าภายในก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปูกระเบื้องนะครับผม ซิงค์นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดทีหลังมั้งนะครับ นะครับผม นี่นะครับผม ฝ้าตกแต่งนะครับผม เป็นฝ้าซ่อนไฟนะพี่น้อง นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันตอนนั่นละ เฮือนแล้วพี่น้องนะ ไปรีวิวแบบเต็มสตรีมให้เบิ่งนะครับ ตรงนี้คือมุมนี้เป็นทีวีนะครับ โอ้ ลมเย็นแฮงพี่น้อง ลมโกกนะครับผม โซฟาก็อยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ เป็นประตูทางเข้านะครับ โซฟาก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม เป็นไปได้กะโต๊ะ จะเป็นโต๊ะกินข้าวแบบนี้นะครับ เบิ่งซะก่อนนะครับ นะครับผม อันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นชั้น 2 นะครับ ตรงนี้เจ๊ยาเพิ่นเลือกไว้เป็นไม้นะครับผม เป็นไม้กระดาน เป็นสีใหม่นะครับ เลือกกระเบื้องก็เลือกยากแน่นอนพี่น้อง มันมีหลายลายมากหลายอย่างนะครับ ตรงนี้ก็ปิดนะครับผม จะปิดไว้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นทำเป็นเฮ็ดเป็นหานพระพี่น้อง เฮ็ดเป็นหานพระนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่เป็นห้องฝั่งนี้นะครับผม บรรยากาศก็จะดีจักหน่อยนะครับ ร่มเย็นๆ นะครับ ครับผม อากาศดี ลมโกก วิวดีพี่น้องนะครับผม ห้องน้ำก็มาฉาบเรียบร้อยแล้วครับ นะครับผม มาฉาบแล้วนะครับ ห้องน้ำนะครับ บรรยากาศนะครับผม นี่จะเป็นห้องน้องมาร์ค น้องมาร์คจองห้องนี้นะครับ นี่พี่น้อง มาแกะกระเบื้องให้เรานะครับ ไปแกะหลังคาให้อยู่นะครับผม ตอนนี้ ช่างหลังคารอไอ้นี่ฟังถ่ายอยู่ หาอุปกรณ์นะครับ แกะหลังคาให้นะครับ ให้มันเรียบ ให้มันเรียบกริบนะพี่น้องนะครับ ตรงไหนจุดใดมันแตกมันหลุดครับ มันก็แก้ให้ทุกอย่างนะครับ ผู้รับเหมาดีมากๆ นะครับผม อยากได้จุดไหนเปลี่ยนตรงไหนได้หมดเลยนะครับพี่น้อง นี่ห้องน้ำห้องน้องมาร์คนะครับ ห้องเซตติ้ง นี่ห้องนี้ห้องช่องเซตติ้งนะครับ หลังคา ตรงนี้ก็จะเป็นใส่ไฟระย้าตรงนี้นะครับ ระย้า เดี๋ยวไปซื้อไฟระย้าอีกนะครับ ไปดูที่อุบลนะครับ เป็นระย้ายาวลงมา ตัวนี้เพิ่นก็สิใส่คือกันนะครับ จั่งใดก็เดี๋ยวจะมาเบิ่งนะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยววันว่างก็จะลงไปดูอยู่ที่อุบลวัสดุนะครับ ข้อดีมันคือลมโกกพี่น้อง ลมโกกแฮงนะครับ ลมแบบว่าลมเย็นมากนะครับ ตอนนี้หน้าบ้านก็จะใช้เป็นกระเบื้อง กระเบื้องหยาบๆ แหน่หน่อยพี่น้อง บันไดครับ นี่ทางขึ้นบันได นี่บันไดครับ นี่ก็สิเป็นกระเบื้องที่แบบบ่มื่นแหน่น้อยเนาะ ยามฝนตกยามผู้เฒ่าผู้แก่มันย่างขึ้นมาสิมื่นอันตรายนะครับ ก็จะใช้เป็นสีโทนเดียวกันแหละครับ ทางในก็จะเป็นกระเบื้องมันมื่นเหลี่ยมๆ แต่ว่าจะใช้เป็นสีโทนบ่ห่างกันหลายนะ เป็นโทนเดียวกัน ยังสิรับกันจักหน่อยนะครับ ประตู แล้วรอชมประตูนะครับ ประตูใกล้สิแล้วละนะพี่น้อง เป็นประตูไม้สั่งทำพิเศษเลยนะครับ แบบสวยงามทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถือว่าโอเคพี่น้องครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ โอเคพี่น้องครับ คลิปนี้ก็วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ อัปเดตว่าไปถึงไหนแล้วบ้านของเรานะครับ หลังจากที่เฮาไปงานบ่ได้มานะครับ บ่ได้มาเบิ่ง บ่ค่อยได้มาเบิ่งนะครับ โอเคครับผมพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ